กับเบเรตต้าอ่ากับลูกปลอกขาวที่มีคำครหาว่าลูกปลอกขาวชอบติดนะครับ ผมลองนะครับ
มาดู feeling การยิงนะครับ
นะครับลำกล้องจะตรงครับ แนวแนวลำกล้องกับแนวกระสุนเนี่ย magazine เนี่ยมันจะเข้าตรงมากเลย ถ้ามองด้านเนี้ยนะสังเกตจะตรง ก็คือวิ่งเข้าไปตรงๆโอเคครับ ยิงด้วยมือขวาเอาเป้าก่อนเนาะ
อ่าเป้าก่อนเป้าก่อน
ครับผม
ดู feeling การยิงนะครับ
ยิงด้วยมือซ้ายนะครับ
โอ้ไฟ โอ้โห ไฟ
นะครับ แล้วก็กลับมายิงด้วยมือขวานะครับ
ใหม่ว่าเข้าไหนว่าเข้าบนหมดเลยเหรออ่าอยู่ในกลุ่มวัดทองขึ้นละ
โอเคหมดแล้วครับ
อยู่ในกลุ่มว่ะ
ก็กลุ่มได้ดีครับก็กลุ่มเป็นกระจุกเลยนะครับอ่าไม่มีติดนะครับกับปลอกขาวเบต้าเกียวกระสุนทุกชนิดบนปัตตภีนี้ขนาด 9 มครับ เยี่ยมครับ
กล้วยอ่ะ
ครับ พี่มอนครับกับเบเรตต้ามครับ
ใต้จะ
โอเคแหมลิ้นมันพันกันนะครับเอามาดูครับดูครับได้ครับเห็นครับเห็นครับ อืมดุนะ โอเคครับ
ใช้ได้เลยเยี่ยมเลย
โอเคครับเป็นไงครับ เนียนครับ
ไม่ติดเลยนะ
ครับปืนปืนตัวนี้เป็น M9 ชื่อชื่อเดิมก็คือ M9 ก็คือปืนที่ประจำการในกองทัพสหรัฐ งั้นมันต้องไม่ติดครับ ครับ ก็จะลองดูว่าไอ้ที่คุณยิงอ่ะ คุณอวยหรือเปล่า อ่าโอเค พี่ลืมจัดกระดูก
จัดแล้ว
โอเคครับ เป็นไงครับพี่
สวยจริง
นิ่มมากเลยกระบอกนี้
ครับ แต่เสียงแน่นนะครับ
เดี๋ยวจะแลกแลกสิบแรกเลยนะ
เสียงแน่นเนาะแลกคาริโก้นะพี่เนาะ
แน่นแน่นแน่นมากครับผมแลกกับคาริโก้
ตัดใจได้นะ
ตัดใจได้
ครับผมผมโอเคครับ